จับเผานั่งยาง ตำนานเล่ากันว่า ลึกเข้าไปในป่าทางอีสาน เคยเป็นสถานที่ที่ใช้สำหรับการลงโทษคนทรยศ หรือผู้ที่หักหลังแก๊งค้ายาและโจรเถื่อน วิธีการคือ จับเผานั่งยาง มัดร่างคนไว้กับกองยางรถ แล้วจุดไฟเผาทั้งเป็น เก่งและเพื่อนกลุ่มหนึ่ง อยากลองพิสูจน์ตำนาน จึงขับรถเข้าไปกลางป่า หวังจะถ่ายคลิปทำคอนเทนต์สยองขวัญ ค่ำคืนมืดสนิท มีเพียงแสงไฟฉายส่องทาง แต่ไม่นานก็ได้กลิ่นเหม็นไหม้คล้ายเนื้อสดถูกเผา ทั้งที่รอบตัวไม่มีไฟสักกอง ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องโหยหวน ดังสะท้อนรอบป่า ร่างเพื่อนคนหนึ่งล้มลง และเมื่อเก่งหันกลับไป เขาเห็นเงาดำมัดแน่นกับกองยางที่ลุกไฟขึ้นเอง ในเปลวไฟนั้น มีใบหน้าบิดเบี้ยวเต็มไปด้วยความแค้น กำลังมองตรงมาที่พวกเขา เก่งพยายามหนี แต่ไฟกลับลามตามร่างกายเหมือนถูกคำสาป บนพื้นดินเต็มไปด้วยเถ้าถ่านสีดำและเศษกระดูก ก่อนที่เขาจะหมดสติลง เขาได้ยินเสียงกระซิบว่า ใครเข้ามาที่นี่ จะต้องถูกเผาเหมือนพวกข้า และตั้งแต่วันนั้นมา ใครที่กล้าเข้าไปในป่าแห่งนั้น มักจะได้กลิ่นไหม้ติดจมูก และเสียงร้องของวิญญาณที่ยังไม่เคยดับไปพร้อมไฟ ถ้าชอบเรื่องเล่าผี ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ ฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่พลาดเรื่องหลอนครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณที่อยู่ฟังจนจบครับ